นี่ฮะนะเจ๊ฮะแล้วนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม rov นะครับ วันนี้อยู่กับผมในตำแหน่ง carry อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเอ่อไอตัวโจ๊กเกอร์นะครับ <laughs> มันชื่ออะไร ตัวใหม่นะครับ ที่มาแทนโจ๊กเกอร์นะครับ คือ skill ที่ผมไปดูพี่ดอยเล่นมาเนี่ย มันจะค่อนข้างคล้ายกับอ่าลาวีนะครับ ลาวิล ก็คือถ้ายิงแบบว่าแล้วมันติด stack เนี่ย ก็คือแบบว่ายิงได้เรื่อยๆ แล้วก็ยิงเร็วนะครับ ก็คือ มีจะมี combo ที่พี่ดอยบอกนะครับ ก็คือแบบว่า แนะนำ นะฮะ แนะนำมาเดี๋ยว มาผิดเลนไปเนี่ย <coughs> ทำไมมูราดมานี่ อ๋อ มีไอ้นี่นี่เอง มีนักดาบผู้หญิง โอเค ทำไมในผมแดงเนี่ยไม่เข้าใจ ปิ้ว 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 เราก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ คือ ตราบใดที่เรายังติดเป็นสถานะอยู่เนี่ย คือเราก็ยิงได้เรื่อยๆ แล้วก็จะแรงมากๆนะครับผม แก๊กหนี นาคอสมา คือเราแพ้ตัวเวทนะครับ แล้วก็เวทของเขาเนี่ย เป็นตัวจินน่านะครับ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ มันคือตัวอะไรอ่ะ โอเค มันชื่อจินน่านะครับ ก็ เราแพ้จินน่านะ เราก็ อย่าไปอยู่ใกล้จินน่ามากแล้ว โอ้โห ออกมาอย่างนี้ คือแหลมจัด ถ้ามูราสีนี่น่ากลัวนะครับ ก็ พยายามระมัดระวัง เฮ้ย ผมทำอะไร ทำอะไร ยิ่งยิงเราก็ stack มันก็จะ เอ่อ ลดนะครับ ก็คือ พยายามนะ พยายามอย่าเล่นเยอะนะครับ กับตัวเวทเนาะ ถามว่าไอ้ skill เหมือนลาวิลก็จริงอะแต่ผมรู้สึกว่าลาวิลโกงกว่าเยอะเลยนะครับ แบบไอ้ skill ที่แบบมันรัว รัวๆของที่ในที่นี้คือเราจะปล่อย skill หนึ่งได้รัวๆนะครับ ถ้าเรายิงเราจะ เอ่อ ยิ่งแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบบลด cooldown ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะแบบเหมือนยิงได้เรื่อยๆเลยนะ ผมไปดูพี่ดอยมาเนาะ ก็ยิงไปครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ รอแก๊กดึงเนาะ มูราด รอมูราดวิ่งมาก็ได้เนาะ มูราดก็จะมาฟันสองทีแล้วก็จะมาปาดนะครับ step step เนาะ step ที่แบบธรรมดา basic basic นะครับ แต่มูราดนี่คือเหมือน patch แบบผมไม่รู้ว่ามันปรับมาตั้งแต่ patch ไหนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ถ้ามูราดโดนขัดนี่คือตายเลยนะสำหรับผม นะครับ มูราดโดนขัดนี่คือเสียระบบหมดนะครับ ตอนนี้ เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็ ปล่อยไปเป็นตามกรรมนะครับ ของยังไม่เกิด ไม่รีบเดินไปแจกอยู่แล้วเนาะ เธอถามว่าเนี่ยเรากันมูราดมาพุ่งมาล้วงได้ไหมได้นะครับ คือเรากด ulti รัวๆนะ แต่ขอแนะนำนะว่าให้เราอะ เคลียร์ creep ก่อนนะครับ เพราะว่า skill ulti เนี่ยมันก็จะแปะ creep เหมือนกันเนาะ ก็รอครับมูราดเห็นเราแล้ว เดี๋ยวมูราดนะไม่รู้จะหิวพวกเราหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่หิวเราก็เคลียร์ creep ครับ ชิวๆเนาะ ไม่ต้องไปแบบจริงจังหรือรีบเดินเกมมากจนเกินไปนะครับ ก็รอนะครับ รอโบเกอร์สเปียร์ หรือไม่ก็รอของที่มันทำให้เราแรงกว่านี้นะครับ ก็คือท้ายเกมนั่นแหละ ได้โอมิอาร์มกับ ดาบคริเนี่ย ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็ยิงสกิดสกิดไปนะ เอ่อ พี่ดอยบอกว่า ไอ้ skill จรวดธรรมดาเนี่ย คือถ้ายิงธรรมดาเนี่ย คือแบบกากมากนะครับ แล้วดูดโดนจังหวะนี้ แปะเลย แล้วตายครับ โอเค อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยขออภัยนะครับ ดูเน็ตดิ บั๊กอีกแล้วนะ เราดึงมาเราเน้นหนีไม่เน้นไม่เน้นสู้เนาะ โอ้โห น่าจะเก็บเลือดหน่อย ไม่เป็นไร ก็เขาก็ต้องล้วงเราอยู่แล้วครับ เราเป็นตัวไอ้นี่อยู่แล้ว อ๋อมีหินแล้วเหรอ เพิ่งเห็น แก๊ก โอเค แก๊กฮิวตัวเองไป ตายครับ โอเค เราก็พยายามนะครับ อย่าไป เอ่อ อยู่ในจุดที่ชุลมุนมากๆ หรือในจุดที่แบบเพื่อนแม่งไม่เข้านะครับ เพราะว่า เอ่อ อันติของตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นแนวอารมณ์แบบว่า ยังไงก็โดน damage นะครับ แค่ไม่โดน ซี ซี นั่นเอง แค่ใน ซี ซี ก็คือแค่ไม่โดน stun นั่นเองนะครับ ก็อธิบายเผื่อแบบคนดูไม่เข้าใจนะครับว่า ซี ซี คืออะไรเนาะ มันก็น่าจะเข้าใจแหละคนเล่น อาร์ วี เนาะ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อนะครับ ก็คือพุ่งเข้าไปเนี่ย จังหวะที่มันค้างตะเกียจังหวะที่มันชาร์จตะเกียคือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนชาร์จ ชาร์จปล่อยนะครับ ก็คือแบบเออนั่นแหละ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยศัตรูก็สามารถตีเราได้นะครับ ก็ใช้ดีก็ใช้ดีๆนะครับ ใช้ดีๆ เวลา fight แบบนัวๆนะครับ ใช้ fight แบบว่าวงใหญ่ๆนะครับ ก็ดีๆนะครับ คิดดูดีๆนะครับ ก่อนใช้นะครับ เพราะว่าเราจะไปค้างอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งเราอาจจะโดนแบบเอ่อ ulti ของจินน่าเป็นวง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 แล้วก็ยิงเราก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตายนะ เพราะว่าตัวเราแพ้เวทนะครับ อย่าลืมเนาะ step ที่ผมใช้ก็จะเป็นไม่เอ่อกดเอ่ออมตะวิ่งเข้าไป ก็จะเดินเข้าไปแล้วก็แปะนิ่งๆเลยนะครับ แปะดื้อๆเลย ก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวมาครับ ยังไงก็ต้องมานะ น่าจะมีตัวมา คือตะกี้คิกซี่งัดไปแล้ว คิกซี่คนจีนด้วย โอเค เราก็ซื้อของต่อไปนะครับ ชิวๆ โอเค แล้วก็ยิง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 ไป ดึงโดนไม่โดนก็ช่างนะครับ เราก็ทำในในแบบของเราแล้วก็เล่นไปนะครับ ยิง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 ก็แค่นี้นะครับ ยิ่งยิงรัวๆเนี่ย คือคือตัวโจ๊กเกอร์นี่ได้เปรียบมากนะครับ ยิ่งแบบมีบับบูมีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบค่อนข้าง โอ พี เลยนะ เราก็ดันกลางแล้วกันนะ เราน่าจะเสียบนแล้ว ขึ้นไป trade น่าจะไม่ทันเนาะ เราก็แปะ ตายไหม เราไปอมตะตีป้อม flicker มา ถ้าเขาเสียบเรา เราก็จะแข็ง <laughs> จะแข็งสู้นะครับ กระตุกนิดหน่อยนะ YouTube น่าจะแบบว่าแจ้งเตือนเนาะ ชึบ โอเค เขาเล่นในป้อมเรา เราก็ยิงยิงยิงเรื่อยๆนะครับ คือ skill มันขี้โกงนะครับ คือแบบว่าเรายิ่งยิงยิ่งตีเนี่ย skill มันก็จะแบบว่า cooldown น้อยลงนะ คือพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ โกงยังไงก็โกงอย่างนั้นเนาะ โจ๊กเกอร์ตอนนี้ ถ้าเล่นแบบเซียนๆนี่คือแบบ ดุมากนะครับ ก็พยายามหาตัวแบบเราเล่นได้ กดอมตะเข้าไป ยิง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  สู้ได้อยู่แล้วครับ จี จี อยู่แล้ว เราก็กลับบ้านเนาะ อย่าไปเล่นแบบลึกมากนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆแบบ มองนะครับ เราเป็นตัวแบบว่าสายที่แบบว่าคอยแบบคอยตอด คอยอะไรประมาณนี้ นะครับ อย่าไปบู๊มากนะครับ ถ้าคือเราจะยืนกลางเรื่อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่าป้อมอื่นเนี่ยมันแตกหมดแล้วนะครับ เราก็มายืนเก็บ เอ่อ เงินจากตรงกลางนะครับ โอเค ข้างบนมีลาวิวนะครับ น่าจะตีมังกร โอเค ไม่ตีเนาะ ลาวิวอยู่ไหนอะหายไปเลย ลำอีกแล้วจังหวะนี้ shutdown ไปครับ shutdown เอ่อ นาคอสไปแล้ว โอ้โห ยังลำกันไม่หยุด ผมไม่อยากเดินไปมั่วๆนะครับ เพราะว่า mage ยังไม่ เอ่อ โผล่ map แล้วก็ตัวอื่นยังไม่โผล่มาเนาะ flicker หนีไปเนาะ ไม่เป็นไร เราก็พยายาม ยืนอยู่กับแก๊กนะครับ คือ แบบว่าพรหมลิขิตนะครับ ฟ้าดิน แยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ อัน <laughs> นั้นมันบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า นะ น่าจะเรื่องเดียวกัน โอเค <coughs> โอเคครับ คิกซี่ดันป้อมล่างมาแล้ว โอเค จะตีหรือเปล่า ตีแล้วบอกนะ เราน่าจะวัดกับลาวิวได้แล้วเนาะ แต่ขอดาบคีกันดีกว่า ขอแบบยิงแบบปุ้งปุ้งปุ้ง นะครับ จีน่าน่าจะหิวผมนะ เพราะรู้นะครับว่าสู้ผมได้เนาะ โอเค เพื่อนเราเยอะอยู่ รอแก๊กดึงนะ อ้าว ตายครับ ชิวๆไปครับ ชิวๆยิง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 ฟรี เราก็ฟรีได้นะครับ ไม่ใช่ฟรีไม่ได้เนาะ โอเค เราก็ตีไป มีคนบอกให้เรากลับหรือเปล่า มีคนแยกดันอยู่ เดี๋ยวกลับเองเนาะ เรามีคนกลับแล้ว คิกซี่ โอเค เราก็จะดันต่อ ตายครับ โดน stun เนาะ นูมูราดนี่คือโดน stun คือจบเลยนะ จริงๆ เราก็เคลียร์เคลียร์ไปเนาะ มีคน warp กลับมาแล้ว Extract โอ้ อันนี้เป็น damage จริงเนาะ ก็ เฮีย <laughs> พุ่งมานี่ได้ไง <laughs> โอเค ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อยู่ดีก็พุ่งไปทางนู้นเฉย <laughs> ผมจะไม่อันติใส่จินน่าแล้วนะครับ คือจะให้คนอื่นฆ่าจินน่าให้นะ คือจะไม่จัดการด้วยตัวเองแล้ว เก็บไว้กับลาวิวนะครับ ไม่น่าจะกลับมาแล้วล่ะ น่าจะมาตรงนี้นะครับ ประมาณมุมนี้ โอเค ดึงสวยมากครับ ตายเลยเนาะ อันติแล้วก็เล่น สตันโดนผมอีก ไม่เป็นไร มูราดมา มูราดกลับ โอเค กดล้างเราก็ดันไป คือจังหวะนี้เราจะไปตีดาร์กต่อได้เลยนะ คือจังหวะเขาตายหลายตัวแล้ว โอเค ยิงไปไม่โดน ยิง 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 เป็นไง เป็นไงน้อง อย่าห้าวครับ อย่าห้าว พี่เก็บอันติมาเพื่อการนี้นะครับ คือเราดุมากตอนนี้นะครับ เอททีเดียว H you know เอท you know you know เอท you know เอท เราก็จะดันจบเลยนะ ตู้ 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 ตาย กูตาย <laughs> ไม่เป็นไร ก็ถือว่าขำๆนะ โอเค ห้าวเหรอ จะแทงก็แทง จะแทงก็แทงหนู หนูจะแทงก็แทง โอเค ลาวี่มีบัฟฟ้าเนาะ พยายามยืน พยายามรอแกร็กนะครับ รอเพื่อนให้มารวมตัวกัน ลองเขาอยู่ตรงนู้นสี่ตัวเลยนะ เราก็ต้องระวังนะครับ Dark Slayer ก็ค่อยๆเล่นนะครับ นาคอสอยู่ป่าเราเนาะ เดินมาละ มูหลาดน่าจะเช็คอยู่ มูหลาดน่าจะอยู่ในดงๆเนี่ยระวัง เปิดเลยนะ ไม่เปิดดีกว่า ยิงสวนไปให้รู้ว่าเราอยู่นะ <laughs> ลาวิวโดนไปเจ็บอยู่ ดึงไม่โดนไม่เป็นไร เขาพยายามดันกลางเนาะ เราก็ โอเค เพื่อนเปิดแล้วเราก็ตามเนาะ พยายามอย่ายิงผมไม่ พยายามจะไม่ยิงแบบว่า skill หนึ่งหรือซีซัวนะครับ กลัวแบบว่ามันรู้ว่าเราตีอยู่เนาะ ตายแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค ฟรีได้ครับ skill ตามเลย ฟรี ปึ๊บ ปึ๊บ ตาย โอเค ค่อยๆเล่นใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใครได้ dark อะเราเหรอ สี่มูลาด โอเค ห้าก็น่าจะเป็น โอเค โอเค เรามีอมตะก่อนนะ แล้วก็จบเลย โอเค จบเกม <laughs> โอเค ประมาณนี้เทคนิคการเล่น เอ่อ ตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะต้นเกมก็คือ ถ้ามันขึ้นแบบยิงรัวๆแบบเราก็เล่นประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ได้สอนแบบละเอียดมาก แต่ผมว่าคนที่แบบอยากจะเล่นจริงๆ มาดูจากการกด มาดูจากการเล่นของผมก็น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าผมก็ได้บอกไปแล้วว่า แนะนำเลย ถ้ามันก็คล้ายๆลาวิวอะเวลาแบบ ไอเกรดขึ้นบนหัว ถ้าแบบมันยิงแรงๆก็ยิงไปนะครับ ก็สัง- จะสังเกตได้ว่าผมแบบ จะเล่นประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้นี้แล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ MR CATTY TV กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากที่มารับชม ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเอาไปเล่นตามแล้วก็เล่นได้นะครับ หรือถ้าผมยังสอนไม่แบบถี่ถ้วนพอ หรือแบบมันทุกคนยังไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ถือว่าเป็นคลิปดูเอาแล้วกันว่าผมกดยังไงแล้วก็นะ <laughs> ดูเอาแล้วกันว่าผมกดยังไง โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า ใครอยากให้ผมมาสอนเล่นตัวอะไรอีกก็ คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะ ผมจะไปศึกษาแล้วก็จะเอามาลองเล่นแล้วก็จะเอามาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ โอเค บ๊ายบายครับผม